ญี่ปุ่นชนะบราซิลครับไม่ได้มีแค่ในการ์ตูนซึบาสะแต่วันนี้วินาทีนี้มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับอุ่นเครื่องเอาชนะบราซิลไปสามประตูต่อสองครับนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอลครับย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับทั้งสองทีมนี้เคยเจอกันมาเก้าเกมด้วยกันญี่ปุ่นไม่เคยชนะบราซิลได้เลยครับแม้แต่ครั้งเดียวครับญี่ปุ่นเสมอไปสองนี่คือผลงานที่ดีที่สุดแล้วก็แพ้ไปถึงเจ็ดครั้งครับแต่อย่างไรก็ตามครับในเกมนี้พวกเขาสามารถชนะบราซิลได้สามต่อสองครับและเป็นบราซิลชุดใหญ่ด้วยซึ่งนำทัพโดยคาร์โลอันเชลอตติครับนี่คือสุดยอดกุนซือครับวันนี้ครับอันเชลอตติในการจัดทัพ ก็มีฮูโก้ซูซ่าเป็นผู้รักษาประตูเซนเตอร์ก็จะเป็นฟาบริซิโอบรูโน่จับคู่กับลูคัสเบอราโด ปีกขวาอ่าแบ็คขวาครับเป็นทางเปาโลเอนริเก้ แบ็คซ้ายเป็นคาร์ลอสอังกุสโตครับมิดฟิลด์คู่กลางคาเซมิโร่จับคู่กับบรูโน่กิลมาไรเกมรุกสี่คนวินิซิอุสลูคัสปาเกตาลุยเอนริเก้และหน้าตัวเป้าเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่นี่คือการจัดทัพของบราซิลครับชุดนี้ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับแล้วก็เป็นตัวดังๆที่เรารู้จักทั้งนั้น ส่วนทางฝั่งของญี่ปุ่นครับ ในการจัดทัพวันนี้ใช้ระบบการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง ไล่มาผู้รักษาประตูก็เป็นทางซูซูกิฝาแฝดของโอนาน่าครับหลายคนบอกว่าเป็นโอนาน่าแห่งญี่ปุ่นเกมรับสามคนครับใช้เป็นโชโกะทานิกุชิมีวาตานาเบะแล้วก็มีจุนโนสุเกะซูซูกิวิงแบ็กด้านขวาริสึโดอันวิงแบ็กด้านซ้ายนะครับก็มีไคโตะนากามุระส่วนมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ใช้เป็นทางซาโนะครับจับคู่กับไดอิชิคามาดะจากคริสตัลพาเลซ ส่วนแผงเกมรุกก็มีทาเกฟุสะคูโบะมีทาคุมิมินาบิโนะอดีตเด็กของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็หน้าตัวเป้าเป็นอายาเซอูเอดะนี่คือผู้เล่นของญี่ปุ่นครับและวันนี้นะครับ บราซิลเองก็ดูเหมือนว่าจะสบายๆนะครับทั้งๆที่จริงๆรูปเกมครับญี่ปุ่นก็เดินหน้าบุกเข้าใส่บราซิลครับมีอยู่ช่วงที่ขึงบราซิลได้ด้วยแต่สุดท้ายครับก็เป็นความเก่าของบราซิลแล้วครับที่ยิงประตูออกนำญี่ปุ่นไปก่อนนะครับจากเปาโลเอนริเก้ครับจังหวะทำชิ่งแล้วก็หลุดเข้าไปยิงแล้วก็ดีดไซก้อยเข้าไปอย่างสวยงามครับจากลูกจ่ายของบรูโน่กิลมาไรขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นาทีที่ยี่สิบหกจากจังหวะการสวนกลับแล้วก็ลูก สองศูนย์ ครับก็ได้จากทางกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับจากลูกยกเข้าไปในกรอบเขตโทษของลูคัสปาเกต้าแล้วก็มาติเนลลี่ก็ยิงเข้าไปพอนำ สองศูนย์ ครับหลายคนก็คิดว่าดูแล้วน่าจะสบายๆครับสำหรับทีมชาติบราซิลในเกมนี้ครับก็คงจะไม่น่าจะมีปัญหาน่าจะเป็นหนังม้วนเดิมจากเก้าเกมที่แล้วนะครับแต่กลายว่าญี่ปุ่นก็เล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองครับด้วยความเป็นเลือดซามูไรครับพวกเขาก็ด้านหน้าบุกเข้าใส่บราซิลพับสนามบุกบุกกดดันบราซิลครับและสุดท้ายครับก็มาประสบความสำเร็จครับ จากจังหวะที่แนวรับของบราซิลนี่พลาดเลยครับนั่นก็คือทางฟาบริซิโอบรูโน่นะครับไปเล่นบอลหน้าปากประตูตัวเองแล้วก็เหมือนไปแอสซิสต์ให้กับทางมินามิโนะมินามินามิโนะนะครับหลุดเข้าไปยิงญี่ปุ่นไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองนาทีที่ห้าสิบสองครับจากนั้นนะครับคนเดิมนะครับบรูโน่นะครับบรูโน่ฟาบริซิโอบรูโน่นะครับก็มาสกัดเข้าประตูตัวเองครับทำให้ญี่ปุ่นไล่มาเป็นสองต่อสองครับในนาทีที่หกสิบสอง แล้วก็นาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดครับ ประตูชัยก็มาเกิดขึ้นนะครับจากอุเอดะก็ยิงเข้าไปครับญี่ปุ่นพลิกนำบราซิล สามสอง แล้วก็รักษาสกอร์นี้ไว้ได้จบเกมครับญี่ปุ่นอุ่นเครื่องชนะบราซิลไปสามต่อสองครับสร้างผลงานช็อกโลกอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปนะครับก็มีเกมที่ญี่ปุ่นอุ่นเครื่องชนะเยอรมันมาแล้วนะครับซึ่งตอนนั้นสำหรับผมเนี่ยผมก็ถือว่าโคตรว้าวแล้วนะครับแต่วันนี้ชนะบราซิลครับทีมแชมป์โลกห้าสมัยครับโอ้โหครับ ตอนแรกเราเข้าใจว่ามีแค่ในการ์ตูน ซึบาสะนะครับที่ญี่ปุ่นถือว่าเขียนอะไรก็ได้ชนะบราซิลชนะ เยอรมันชนะฝรั่งเศสแล้วก็คว้าแชมป์โลก แต่โลกทุกวันนี้มันเป็นไปแล้วนะครับญี่ปุ่นชนะบราซิลได้ครับถือว่าสุดยอดมากๆเป็นอีกหนึ่งผลงานชิ้นโบแดงของทีมชาติญี่ปุ่นครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่คนญี่ปุ่นเองก็ตามนะครับแต่การชนะบราซิลในครั้งนี้สำหรับผมผมรู้สึกว่าผมภาคภูมิใจกับญี่ปุ่นไปในตัวเลยนะรู้สึกว่าโอ้โหแบบความพยายามของนักเตะญี่ปุ่นความพยายามของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นที่ยกระดับฟุตบอลเอเชียขึ้นมามันก็ทำให้แบบเหมือน ประกาศให้โลกรู้อะครับว่าคนเอเชียแม่งก็ไม่ได้เป็นรองชาติอื่นๆเว้ยในเรื่องของโลกฟุตบอลนะครับก็หวังแล้วกันนะครับว่าวันหนึ่งครับญี่ปุ่นครับไอสิ่งที่พวกเขาเคยเขียนไว้ในการ์ตูนซึบาสะครับที่บอกว่าญี่ปุ่นจะคว้าแชมป์โลกครับผมว่ามาถึงนาทีนี้ครับญี่ปุ่นอาจจะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกนี่มันก็ถือว่าเป็นไปได้แล้วนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกันเลยนะอย่าหาว่าผมอย่างง้นอย่างนี้นะถ้าเปรียบเทียบว่า พูดว่าญี่ปุ่นจะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกครับกับทีมชาติไทยไปบอลโลก ถ้าถามผมณเวลานี้นะครับก็ต้องยอมรับตรงๆนะว่าทีมชาติญี่ปุ่นถือว่าถ้าเป็นไปได้นะกับการคว้าแชมป์โลกครับมันมีโอกาสมากกว่าที่ทีมชาติไทยจะไปฟุตบอลโลกซะอีกนะครับอันนี้คือไม่ได้พูดแบบว่าดูถูกแต่อย่างใดนะครับแค่เปรียบเทียบในความเป็นไปได้ของ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับเพราะนักเตะญี่ปุ่นชุดนี้ผมชอบเรื่องรูปแบบวิธีการเล่น ช่วยกันเล่นช่วยกันไล่นะครับรู้ว่าตัวเองทำหน้าที่อะไร คนไหนที่ไม่ได้มีบอลอยู่กับตัวต้องทำยังไงต้องวิ่งยังไงต้องเล่นยังไงทุกคนเข้าใจระบบเป็นอย่างดีครับแล้วก็เล่นแบบเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันใจสู้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ทีมเวิร์กที่ดีนะครับมันก็สามารถโค่นทีมอย่างบราซิลไปได้ครับสุดยอด นี่คืออีกหนึ่งผลงานชิ้นโบแดงครับ เก้า เกมก่อนในนี้ไม่ชนะครับ มาชนะได้ในเกมที่ สิบ ครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆ และนี่ก็คือครั้งแรกครับที่ญี่ปุ่นสามารถชนะทีมชาติบราซิลได้ในประวัติศาสตร์นะครับ ก็เนี่ย ไม่ได้มีญี่ปุ่นชนะบราซิลครับ ไม่ได้มีเพียงแค่การ์ตูนซึบาสะเท่านั้น แต่โลกแห่งความเป็นจริงมันเกิดขึ้นแล้วครับ และเพื่อนๆล่ะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับการที่ญี่ปุ่นชนะบราซิลในวันนี้นะครับ คิดเห็นเหมือนกับผมไหมว่าโอ้โหรู้สึกแบบรู้สึกมันว้าวครับ รู้สึกมันโอ้เหมือนเป็นการประกาศศักดาครับว่าฟุตบอลเอเชียมันมาไกลกว่าเดิมเยอะมากๆแล้วนะครับ ในเวลานี้คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ สุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ฝากไว้เหมือนเดิมกับทาง All New Suzuki Fronx นะครับ The New Icon Drive นะครับ รถยนต์ที่ออกมาดีไซน์เอกลักษณ์เฉพาะตัวโฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ เจอได้แล้ววันนี้นะครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับ หากใครสนใจก็ไปลองขับกันได้เลยนะครับ หรืออยากไปดูนะครับว่ารุ่นอื่นขับยังไง แล้วก็ฟรองก์มีรายละเอียดต่างๆเป็นยังไงบ้าง ก็สามารถเข้าไปดูได้ก่อนนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทาง Suzuki Fronx ครับ